หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Mid Year วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
หลังจากที่ประกอบเบอร์เกอร์เกือบเสร็จภารกิจสุดท้ายของชาบูกำลังจะเริ่มค่ะ ก่อนหน้านี้ชาบูได้รู้จักขั้นตอนต่างๆของร้านเบอร์เกอร์ไปแล้ว และเบอร์เกอร์ของชาบูก็ใกล้เสร็จแล้วด้วย แต่ภารกิจยังไม่จบนะคะ
หนูว่าเบอร์เกอร์ของหนูเนี่ยผักมันยืดออกมาต้องทำยังไงให้มันสวยงามคะ
ค่ะก่อนที่ชาบูจะใส่ผักเราจะต้องทำทำมือแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหมผักใช่ผักมันจะได้ไม่เลอะออกมาใช่ไหม
ใส่ชีสกดลง
โอเคไหมเบอร์เกอร์ของชาบูอ่าแล้วเราก็จะคว่ำมันลง แบบนี้ ก็ วางเบอร์เกอร์ตรงกลางอ่าหันกระดาษเข้าหาชาบูอ่าพี่ไอติมจะทำของพี่ไอติมแล้วก็เดี๋ยวเรามาห่อพร้อมกันโอเคไหม ที่ชาบูถามว่าทำไมผักมันถึงเลอะออกมาตอนที่ชาบูทำเนี่ยชาบูต้องทำมือแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไป ผักเราก็จะไม่เลอะออกมาแล้วใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่าวางไก่ได้เลย วางวางให้
เอาแล้วชีสของพี่ไม่มีนะ
นี่ไม่มีชีสเพราะว่าพี่ไอติมไม่ได้เพิ่มชีส อ่าชาบูพับกระดาษจากข้างล่างขึ้นข้างบนนี่ข้างนี้ถูกแล้วจากข้างล่างขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็พับ แบบนี้ เก่งมาก ซ้าย ไปช้าๆ แล้วก็ด้านขวา ได้ไหม
ได้ค่ะ
สวยงามไหมคะ
ขั้นตอนการห่อนี่น่าจะยากกว่าขั้นตอนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะห่อให้สวยงามเพื่อที่เราจะไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ สวยไหมของชาบู มันยังไม่แน่นพอใช่ไหมคะ เอาใหม่ อ่า ชาบู จากข้างบน ปึ๊บ แล้วก็ม้วนมา อ่าชาบู ข้างซ้ายหนึ่งข้าง ข้างขวาหนึ่งข้าง โอเค เรียบร้อยแล้ว สวยแล้วไหม เหมือนไหม เหมือนกันไหม เหมือนกันกับของพี่โอ้
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ
และนี่ก็คือเบอร์เกอร์ที่ทำด้วยมือของชาบูเองเลย
หลังจากที่เราทำเบอร์เกอร์ไปแล้วเมื่อกี้ เราจะมาเรียนรู้การจัดถาดกันนะคะ เพื่อที่เราจะไปส่งมอบให้ลูกค้ากัน ในอาหารก็ต้องประกอบด้วยเฟรนช์ฟรายและเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ถูก
เฟรนช์ฟรายเราจะวางอยู่ตรงนี้ของเบอร์เกอร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสมมติว่าถ้าเราวางตามใจชอบได้ไหมคะ
วางตามใจชอบก็ได้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่สวยงาม แล้วก็เครื่องดื่มเราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ และเราอย่าลืมกระดาษทิชชู่และถ้วยซอสให้ลูกค้าด้วย อ่า ครบหรือยังคะ
เอ่อ
สวยงามหรือยัง อ่า ชาบูลองดูซิที่พี่ไอติมสอนไปเมื่อกี้ต้องทำยังไงก่อนนะ วางอะไรก่อน วางเบอร์เกอร์ตรงกลาง
เฟรนช์ฟรายค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง วางเฟรนช์ฟราย
รักจีเลยวางแล้วไม่อยากให้เฟรนช์ฟรายหกก็ต้องวางอย่างนี้ค่ะ
น้ำอยู่ตรงไหนนะ
น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
และถ้วยซอสด้วยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ครบไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ ชาบูเก่งมาก
มีจุดไหนที่ต้องจำเป็นพิเศษไหมคะ
สิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยคือกระดาษทิชชู่และถ้วยซอสนะคะ และอย่าลืมว่าเราจะต้องหันโลโก้ M หาลูกค้าทุกครั้ง
มีคันคัดก็หักไป เจ็บมือ
การจัดชุดอาหารให้สวยงามเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่พนักงานต้องใส่ใจมากๆเลยค่ะ
งั้นพร้อมเสิร์ฟแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าไปเสิร์ฟโต๊ะไหน
โอเค เราจะมีใบนี้นะคะ เราจะมีเลขออเดอร์ ฉะนั้นชาบูอย่าลืมดูเลขออเดอร์และเลข thank card ของลูกค้านะคะ ทุกครั้ง เราจะเป็นบริการแบบ Table Service เราจะดูก่อนว่าเลขออเดอร์ อันนี้เลขอะไรนะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ โอเค งั้นเดี๋ยวชาบูจะต้องเดินไปเสิร์ฟอาหารลูกค้าโต๊ะ สามสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
ชาบูก็ถือจับสองข้างอย่างนี้ด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ไม่ต้องยกสูงมาก เอาไว้ระระดับตัวชาบูแบบนี้ แล้วเราก็ต้องดูก่อนว่าลูกค้าอยู่โต๊ะอะไรนะ
โต๊ะสามสิบสี่
โอเค ชาบูก็ต้องหาก่อนว่าโต๊ะ สามสิบสี่ อยู่ตรงไหน เมื่อชาบูเห็นแล้ว ชาบูก็เดินถือถาดด้วยความระมัดระวังไป เราลองดูก่อนหนึ่งครั้ง ไปหาลูกค้า แล้วอาหารน่ะ เราจะต้องเข้าทางด้านขวาของลูกค้าเสมอ และโลโก้ M ก็จะต้องหันหาลูกค้า
นอกจากความอร่อยแล้วก็ยังมีความตั้งใจของพนักงานส่งไปถึงมือลูกค้าอีกด้วยนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ ชุดเบอร์เกอร์เปเปอร์ของลูกค้าได้นะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอ่อคือจะรับซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกดีคะ
เอาผสมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะตักค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้าให้ปรากฏซอสผสมซอสอะไรเนี่ยซอสไก่ทอดซอสมะเขือเทศมีสองอันนี่ค่ะซอสมาแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะใช่เลยผสมแบบนี้แน่
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ขอเก็บป้ายค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะต้องช่วยกันทำความสะอาดด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเอาถาดไปทิ้งก่อนไป ถือมาได้เลย ไปตรง
อุ้ยคุณคะกินน้ำเหลือ
ไปตรงจุดที่ทิ้งขยะได้เลยค่ะ ชาบูจะเห็นไหมว่าจุดคัดแยกขยะของเราเพื่อที่ขยะของเราจะนำไปรีไซเคิลได้ อ่ะชาบูแยกแยกประเภทขยะก่อน
ค่ะ
น้ำและน้ำแข็งทิ้งตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
โอเค เทลงไปได้เลยค่ะ พลาสติกทิ้งตรงไหนนะคะ เยี่ยมมาก กระดาษ ถูกต้องค่ะ ที่แมคโดนัลด์เรามีถังขยะแบบแยกประเภทนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปรีไซเคิลได้นะคะ
ค่ะ
อ่าถาดวางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดโต๊ะกันนะคะอ่าชาบูถือผ้าและน้ำยาไป ไปค่ะ
ผ้าเช็ดหน้า
ไปค่ะ
ผ้าเช็ดหน้า
ไม่เช็ดได้ไม่ได้ค่ะ อ่าชาบูฉีดน้ำยาให้ทั่วทั่วโต๊ะเลย อ่าเห็นไหมมันจะมีที่ลูกค้าทำซอสเลอะอยู่ใช่ไหมคะอ่าฉีดได้เลยแล้วชาบูสามารถเช็ดโต๊ะได้เลยนะคะ มันจะไม่ทั่วโต๊ะใช่ไหมชาบูเช็ดจากข้างในมาก่อนก็ได้ฟืบนี่แล้วก็ไล่ลงมาเป็นแบบนี้ อ่าชาบูลองดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นจุดรับไดทูนะคะ ไหนชาบูลองดูซิแมคโดนัลด์ไดทูสวัสดีค่ะ
ไอ้โตโน่เลยทัวร์สวัสดีค่ะ
แนะนำเป็นชุดแม็กฟิตค่ะ
ระดับเป็นชุดแบ็คฟิตค่ะ
ค่ะ รับนักเก็ตทานเพิ่มด้วยไหมคะ
รับนักกีฬาเพิ่มด้วยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า
อร่อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ รับเป็นชุดที่ชาบูแนะนำเลยนะคะ
รับเป็นชุดที่ชาบูแนะนำเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ถูกคืออะไรเหรอคะ
ชาบูเคยใช้บริการไดทูของแมคโดนัลด์ไหมคะ ไดทูก็จะเป็นการขับรถมาสั่งอาหารโดยไม่ต้องลงจากรถค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับชาบูเคยไหม
เคยค่ะเคย
เคยใช่ไหมคะ ขับรถเข้ามาสั่งอาหาร แล้วก็มาจุดชำระเงินใช่ไหมคะ พอชำระเงินเสร็จก็จะเป็นจุดรับอาหาร ชาบูก็ไม่ต้องลงจากรถเลย อร่อยได้โดยไม่ต้องลงจากรถ เราจะเปิดหน้าต่างแล้วก็ทักทายคุณลูกค้าก่อน สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ชุดแม็กฟิตของคุณลูกค้าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ โอเคไหมอ่าทำยังไงนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าชุดเบรคฟิสของลูกค้าได้แล้วค่ะ โอ้ยระวังน้ำหกค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมมาก ขอบคุณที่ตั้งใจนะคะ วันนี้ชาบูเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ชาบูทำได้ดีมากเลยเป็นเด็กฝึกงานที่ผ่านผ่านผ่านให้สามผ่านเลย
นะคะ
วันนี้ชาบูได้ทำอะไรบ้างนะ
ทำเบอร์เกอร์
ทำเบอร์เกอร์
รับออเดอร์
รับออเดอร์ ทำอะไรอีกอย่างเช็ดโต๊ะ
เช็ดโต๊ะ ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
ล้างมือล้างมือ
ล้างมือด้วย ทุกทีเป็นอะไรนะ เป็นลูกค้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ วันนี้ได้มาเป็นเด็กฝึกงานหนึ่งวันกับแมคโดนัลด์ใช่ไหมคะ วันนี้ผ่านแล้ว พี่ไอติมขอมอบประกาศนียบัตรให้น้องชาบูนะคะ
พนักงานร้านเบอร์เกอร์ไม่ได้มีแค่งานในครัว แต่มีความใส่ใจในทุกรายละเอียดค่ะ ภารกิจเด็กฝึกงานในร้านเบอร์เกอร์วันนี้สำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะทำเบอร์เกอร์เวิร์กช็อปนะคะ สามารถติดต่อมาทำเบอร์เกอร์เวิร์กช็อปที่แมคโดนัลด์สาขาใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ
ที่นี่ SAMA GARDEN ค่ะจีด้าที่เนี่ยมีต้นไม้เยอะแยะเลย แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ขนมอร่อยอร่อยด้วย เราเข้าไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
เย้ไปค่ะ